ทำชั่วคนเชื่อง่าย แต่ทำดีต้องใช้เวลาพิสูจน์ ต่อไปเป็นรายการเยาวชนยุคพอเพียง จากภูผาฟ้าน้ำเจ้า
เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ กลับมาพบกับรายการเยาวชนยุคพอเพียงกันอีกครั้งนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้ เราจะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับอนุบาลตุ๊กติ้ว ที่เปิดสอนตั้งแต่เตรียมอนุบาล ระดับอนุบาล จนถึงระดับประถมต้น โดยดูแลปลูกจิตสำนึก ให้เด็กๆมีศีลห้า และเรียนรู้วิถีชีวิตแบบบูรณาการ ไปกับคุณครูที่แสนใจดี อบรมเด็กๆ โดยไม่มีเงินเดือนตอบแทน เพื่อแลกกับอนาคตที่สดใส เหมือนแสงอรุณสาดส่องอยู่ในบวรราชธานีอโศกแห่งนี้ บรรยากาศการเรียนรู้ของน้องๆจะเป็นอย่างไร ไปติดตามชมกันค่ะ
ไปยังไม่ส่งไปเลยนี่สมุดเช็คสีไหนสมุดเช็คสีนะมาอวดท่านด้วยเร็ว
การบ้านคืออะไรครับ
ไหนสมุดเช็คสีหนู
เห็นจะมี
ที่เขียนอยู่กระเป๋าค่ะ
เอาสมุดเช็คสีมาอวดด้วยเร็ว
โอ
โอ้
้
หนูเขียนหนังสือสวย
นี่อันนี้เขาเขียนหนังสือสวย
แล้ว น้องเพลงเขียนหนังสือสวยเหรอ ไหนดูสิ
อันนี้เด็กอนุบาล
อื
ฝึกลายมือ
มนี่ของน้องเพลงเหรอ โอ
อันนี้อนุ
นี่ค่ะ
้
บาลหนึ่งอันนี้อนุบาลสองก็เริ่มเขียนผสมคำค่ะ
นี่น้องกล้วยเหรอ
น้องกล้วยเปิดอันนี้สมุดเช็คศีลค่ะก็จะมีเช็คศีลทุกวัน
ตรวจศีลห้า ไหนดูซิผิดศีลข้อไหนเยอะที่สุดดูซิ ข้อไหนผิดเยอะสุดคะ
ข้อห้าค่ะ
ข้อห้าทำไมอ่ะข้อห้าผิดอะไรอ่ะ
ดูโทรศัพท์
โทรศัพท์มือถือ
ฮะ
ดู
ดู
โทรศัพท์
โทรศัพท์ค่ะ
การ์ตูน
เอาดูการ์ตูนเรียกว่าของมอมเมา
ใช่
เอ้าแล้วเด็กดูการ์ตูนได้นี่นานี่นาใช่ไหม
แม่
ค่ะ
กลับ
ของคินอ่านหนังสือได้แล้ว
แม่ให้หนูดู10 นาที
ของคิน ไหนกันบ้าน ไอ้ความก้าวร้าวความแบบมีความอะไรที่ในใจเขาอะค่อยๆผ่อน
ค่อยๆลดลง
ผ่อนลด
มีพัฒนาการไปตามลำดับ
ให้เขาอดทน ให้เขาอดทนกับน้องเขาจะไม่ค่อยยอมน้อง จะเป็นคนเอาชนะตลอดเวลา
อ๋อ
ก็ต้องบอกหัดยอมต้องหัดยอมเป็นพี่แล้วอะไรเงี้ย
แต่น้องเพลงเนี่ยเมื่อก่อนไม่พูดเลย
เดี๋ยวนี้พูดไม่หยุด
เรียกว่า หลวงปู่พูดได้เฉยๆตอนนี้
เฉยๆเดี๋ยวนี้พูดเก่งแล้ว
เออ
แต่นี่ก็ยังมีภาวะของแบบว่าเขาเรียกอะไรเหมือนไฟช็อตอ่ะ
ไม่มั่นใจอืม
เวลาถ้าเกิดว่า อะไรที่แบบว่าเขาไม่ได้ดังใจเลยเขาจะนิ่งจะอยู่ท่านั้นอ่ะ
อืม
แล้วก็บอกเพลง หนูคิดดีแหละหนูทำท่านั้นอ่ะ
อืม อืม
ให้สติเขาแล้วพาเขาค่อยๆค่ะ
สายเจโต
บอกว่าไม่ให้ทำแบบนั้น จริงๆเราก็ดูเหมือนว่าเขาไม่อยากมาโรงเรียนนะแต่พอมีเพื่อนมีอะไรเขาก็มา
อืม ค่อยเปลี่ยนนิสัยกันไปแต่แกนจิตก็ของใหม่ของใครของมันนะแกนจิต
เปลี่ยน <laughs> ใช่
เออ
วิธีการล็อก
เหมือนน่ะสายเจโตศรัทธาแต่ว่าทุกคนต้องมารวมกันอะมาเรียนรู้ร่วมกันอย่างเงี้ยมันจะพัฒนาไวกว่าต่างใครต่างอยู่
คนละจริต ใช่ใช่ มันมีการปลูกฝังเรื่องสำนึกอย่างมีวันหนึ่งเนี่ยที่ท่านฟ้าไทยท่านป่วยอะค่ะ
อ่า
เสร็จแล้วเด็กเขาก็ก่อนนอนเราก็จะมีการกราบพระ
อ่า
แล้วก็พูดพระธรรมพระสงฆ์ปุ๊บเด็กเขาก็พูดเจ้าภูมิพูดคนแรกบอกว่า ขอให้หลวงปู่แข็งแรงปลอดภัยนะครับแล้วก็ขอให้ท่านฟ้าไทยหายเร็วๆนะครับ
เออ เออ
เราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันทำไมเขาคิดเรามันไม่ได้พูดถึงว่า
เออยังไม่ได้คิดเลย
เพียงแต่เขารู้ว่าท่านน่ะป่วยเรารู้แต่เราไม่ได้มีพูดว่าจะต้องบอกว่าให้ท่านหายเลยเขาพูดของเขาเองตอนที่เขากราบพระ
อ่า อืม
มีความรู้สึกว่าในลึกๆเนี่ยพวกนี้มันมีความกตัญญูมีความที่จะรัก
ก็อย่างคำเวลาเขาถามภูมิพุทธเนี่ยเวลาเขาถามคำถามหลวงปู่อ่ะ
ค่ะ
คนอื่นเขาจะไม่เวลาหลวงปู่ตอบเนี่ยคนอื่นเขาไม่ขอบคุณครับ
ค่ะเข้าใจ
แต่มีแต่ภูมิภพเนี่ยจะรู้จักว่าขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณครับใช่
เออ วัน
เช้าอันสดใส พากิ่งใบไม้ต้องลมอุ่น และหยดน้ำค้างก็ พาข้างพายเติมความสดใสให้พื้นดิน สระยำกาละค่ะกาละค่ะ
เอารอเรือชัดเจนด้วยนะ อักขระชัดเจน
กราบนมัสการค่ะ
สาธุตั้งใจเรียนเด็กๆ
ว่า
อย่าดื้อนะคะ
กราบด้วยกระ
ไปเตรียม
เออ
มานะ
ตัวเขียนหนังสือ
โอ้โห ฝูงลิง โอ้โห ฝูงลิง เป็นฝูงเลย
ตัวเล็กตัวน้อย
มีครบเด็กตั้งวงบอก
โอ้ยนานา
ครับ MV ครับ ขอถ่าย MV แป๊บนึงครับ
โอ้โห
พร้อมกันขอบคุณพ่อครู ผู้เมตตา ให้ลูกร้องไปด้วย
อยู่เมืองสวรรค์ พ้นอันตราย โควิดร้ายไม่ต้องกายเรา
แมสกันไว้
ใช้เจลล้างมือ เพราะมันคือ การป้องกัน ที่เรารู้เท่าทัน ทุกๆวันร่วมกันต้านภัย พบกันที่ริมมูลร่วมมูลพลานามัย สร้างอาหารไร้สารปลอดภัย
ด้วยก็ได้
ทุกคนทุกวัย ไร้โรคา ขอบคุณพ่อครูผู้รู้เท่าทัน ปิดหมู่บ้านให้ลูกพ้นภัย อยู่เมืองสวรรค์ พ้นอันตราย โควิดร้ายไม่ทำลายเรา
อยู่เมืองสวรรค์
พ้นอันตราย โควิดร้ายอโศกพ้นภัย
มาเยี่ยมชาวค่าย อะไรเอ่ย
ไก่
ไก่เหรอ
ไก่เหรอเนี่ย
ใส่แมสก่อนค่ะ
ใส่แมสก่อน
กลับหรือยังลูก
หนูกลับแล้วค่ะ
ฉีดต่อ
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว ไม่กลัวไม่รู้เรื่องจะหนีดีหรือไม่หนีดี
บีบใส่ตรงนี้นะคะ บีบใส่ตรงนี้อ่ะบีบบีบให้แห้ง
เอาว่ามีนี่นะ
อะไรมาให้หลวงปู่อีกอ่ะ
โอ้ถวายจังเลย
โอ้ข้าวจี
บ้านปฐมทำค่ะ
ข้าวจีทำไมใส่อะไรเหลืองๆเนี่ย
พวกนี้ทำค่ะแล้วมาให้น้อง
เออ เอา
ข้าวจีอร่อยไหมครับโมกินหรือยัง อร่อยไหมคะ
ไม่ครับ
อร่อยไหมครับ
อร่อย
ลองชิมดูสิ
เดี๋ยวไปถวายธรรมนัสสิ ธรรมนัสฉันได้ตอนเดียว
ชิมก็ได้อ่ะ
หลวงปู่ชิมให้ ปู่ชิมหมดเลยนะ
แล้วปู่ชิมไหมอ่ะ โอ้โหให้เลยเว้ย โอ้โหให้หมดเลยเหรอ
ใจดี
โอ้ใจดีเอามาขอบคุณ
แล้วคืนแล้ว
ขอบคุณได้แล้ว
งงว่า
ครับ
รับแล้วขอบคุณครับ
คงยังงงว่า
ขอบคุณครับให้ของปู่หมดเลยอ่ะใจดีจัง
บัว บัว
ชิมแล้ว ไอ้ร้องเพลง
ไม่เล่นแล้วเหรอ
ดอกบัวงามให้หลวงปู่ฟัง ถิ่นดอกบัวงามดิ
อิ่มดอกบัวงามลามราชมา มีอาโจ ละครกราบจัน จะเรียนทำครับทำโมครับ
นามสกุลอะไรครับผม
ธรรมรุตครับ เรียนอนุบาลครับ3 ขวบครับ
น้องโม สนุกไหมครับมาเรียนที่นี่
หนุกครับ
ได้เจอหลวงปู่รู้สึกยังไงบ้าง
จะ รู้สึกใจดีครับ
และพร้อมกันนั้นก็มีเครื่องแสดงอีกเช่น
โอ้ พวกนั้นนะครับ โอ้ อดรนทนไม่ไหวอุตส่าห์วิ่งตามใหญ่เลยนู่นน่ะตามหลังนู่นมานู่นโอ้โห ไกลลิฟต์หรือใครอ่ะ เนี่ยสองตัว
ตุ๊กก็เอาเขาด้วย น้ำหนักรถแน่
เหนื่อย ตามหลังมาโน่นนะใครอีกสองตัวโน่น สามตัว โอ้
ดินสอ
อ้าวมาโอ้โหเว้ย
พ่อครูไม่ได้แวะเลยมาหาพ่อครูเอง
เหรอใครเป็นคนทำอาหารบ้าง
ในโมซ้อนท้ายจักรยาน
ใครเป็นคนเห็นหลวงปู่ก่อน
ยายเต็มเป็นคนเห็นค่ะแล้วยายเต็มก็บอก
โอ้ ยายเต็มเป็นคนเห็นยายเต็มบอก
แล้วใครเป็นคนบอกให้มา
ยายเต็มค่ะ
แล้วครูตุ๊กมาไหม
มาค่ะ
โน่นไงโน่นไงตุ้มตุ้มตุ้มตุ้ยมาโน่น
ทำไมครูตุ๊กมาที่หลัง
ครูตุ๊กเดิน
เขามีน้ำใจวิ่งไปรับ
ครูตุ๊กเดินแต่พวกหนูวิ่งค่ะ
เขาวิ่งไปรับเขาวิ่งไปรับครู
นโม นโมมาไหม
โน่นโน่นเขาวิ่งไปรับครูนั่นไปจูงครูมา
ถั่วงอกที่เราทำ
คนนี้ได้เยอะไหม
เราเรียนมาแล้ว
คนนี้ได้
จากถั่วอะไรคะ
ถั่วงอก
เต็มบอกตามมาเลยหลวงปู่มาแล้วเต็มมาช่วยกัน
แล้วก็
นี่กับป้าเต็มคนบอกว่าหลวงปู่
ถั่วงอกใส่น้ำแช่ไว้แล้วก็ แช่ไว้หนึ่งคืนค่ะ
แล้วทำไงอีก
แล้วก็ล้างน้ำให้สะอาด
น้องบัว
แล้วก็
น้องบัว
ตากให้แห้ง
มันยังมีเขียวๆอยู่อ่ะตอนนั้นอ่ะ ทำไงอ่ะ มีที่เปลือกมัน
นี่ไงเป็นเปลือกเขียว
ล้างที่เขาฟางเล็กไปล้าง
ไม่เอาออกให้หมดนะ
แล้วก็รดน้ำเวลาไหนบ้างคะ
เวลาเช้ากลางวันเย็น
แล้วใครรด
เช้ากลางวัน
พุดกับข้าวฟ่าง
ชื่อจริงชื่อเด็กหญิงแสงสีนามสกุลศรีเพนค่ะ อยู่ อนุบาล3อายุ6 ขวบค่ะ
อ๋อ6 ขวบแล้วน้องกล้วยได้มาเรียนที่นี่น้องกล้วยรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกดีใจค่ะ เพราะว่าเราได้มาอยู่ที่ดีๆค่ะ
ดียังไงน้องกล้วยอธิบายให้ฟังได้ไหม
ได้ค่ะ ดีเพราะว่าเราไม่ได้ไปฆ่าสัตว์เราก็กิน ชีวิตคนอื่นค่ะ
แล้วน้องกล้วยเวลาได้เจอหลวงปู่น้องกล้วยรู้สึกยังไงคะ
รู้สึกดีใจค่ะ
ดีใจเพราะว่าอะไร
เพราะว่าได้เจอหลวงปู่ค่ะ หนูก็รู้สึกดีค่ะ หลวงปู่เป็นคนใจดีค่ะ ไม่ทำร้ายคนอื่นด้วย ดอกบัวงาม
ระวังลื่นนะ
น้ำราชหา
เดินเดี่ยวก่อนแล้วปล่อยมือกันปล่อยมือกัน
เดี๋ยวนี้อ่ะหลวงปู่ทำไงอ่ะ
พร้อมขาพร้อมหลวงปู่ซ้าย ขวา
ดูเท้าพร้อมกันด้วย
นั่นเสียงนักร้องขึ้นแล้ว นี่ไงข้ามสะพานเนี่ย สะพานนี่คือถนนเส้นที่สั้นที่สุดไง เคยจะตั้งชื่อว่าอะไร จะตั้งชื่อว่าถนนอะไรดีอ่ะ รัดคัดสั้น
มาจับอีกข้างนึงอ่ะ
ถนนรัดคัดสั้น
เดินเต็มถนนเลยเอา
นักเลงใหญ่เต็มถนนเลยนักเลงใหญ่ เต็มถนนเลย
นักเรียนที่มาเรียนที่เนี่ยค่ะ จะต้องมีพ่อแม่ อยู่ในนี้ แล้วก็ เขาจะมาโรงเรียนทุกวันจันทร์ถึงศุกร์จะหยุดเสาร์อาทิตย์2 วัน วันจันทร์ อังคารก็จะอยู่ที่โรงเรียนทำกินข้าวที่โรงเรียนไปตักข้าวที่ศาลามากินที่โรงเรียนค่ะ วันพุธกับวันศุกร์เนี่ยจะไปฟังเทศน์แล้วก็ไปกินข้าวที่ศาลาวันพฤหัสเขาจะเป็นวันแต่ก่อนเขาเป็นวันทำอาหารค่ะทุกวันพฤหัส แล้วก็ตอนนี้เขาจะเป็น ไปสัญจรบ้านนักเรียนค่ะจะไปเวียนกันอาทิตย์ละคนก็ผู้ปกครองก็จะเป็นเจ้าภาพก็จะนิมนต์พระไปเทศน์ที่บ้านผู้ปกครองค่ะเหมือนกับ เชื่อมสัมพันธไมตรีระหว่างนักเรียนกันก็ไปบ้านเพื่อนค่ะ ถ้าวันพฤหัสเนี่ยโรงเรียนสมาสิกขาชั้นประถมเขาจะหยุดเขาก็จะมารวมกันก็จะเป็นกลุ่มใหญ่หน่อย แล้วก็ ผู้ปกครองจะมาส่งไม่เกิน8 โมงแล้วก็เคารพธงชาติ8 โมง แล้วก็ ทำกิจกรรมต่างๆจน ตอนบ่ายๆก็นอนค่ะเรียนหนังสือแล้วก็นอนตอนเย็นก็จะเลิกประมาณบ่าย 3ผู้ปกครองก็จะมารับกลับบ้าน ถ้าหลวงปู่เดินมาทางนี้หลวงปู่ก็จะบีบแตรแป้นๆเด็กได้ยินก็จะวิ่งไป หลวงปู่จะออกกำลังกายทุกวันค่ะเช้าเย็น เด็กก็จะรอฟังเสียงว่ามีบางทีหลวงปู่ก็จะแวะมาเยี่ยมมาแถวนี้ค่ะบางทีพ่อชุมก็จะโทรมาบอกว่าตอนนี้หลวงปู่อยู่ตรงนี้ก็จะตามไปหาค่ะ ก็คือเด็กๆเขาก็ดีใจมากเวลาหลวงปู่มาได้เดินกับหลวงปู่มันเราก็ได้พาเขาไปออกกำลังกายด้วยค่ะเขาก็ได้ดูชุมชนได้ไปกับผู้ใหญ่เหมือนกับ เขาก็มีความสุขค่ะเวลาหลวงปู่มาตอนนี้หลวงปู่ไม่อยู่เขาก็คิดถึง ได้ยินเสียงแป้นๆปี๊ดๆ
ค่ะแล้วเด็กๆเขาจะได้ซึมซับได้ประโยชน์อะไรบ้างคะ
ถ้ามาตั้งแต่เด็กๆเนี่ยเขาจะได้ประโยชน์เยอะมากเลยค่ะยิ่งเล็กเนี่ยเขายิ่ง จะซึมซับสิ่งที่ดีๆไปคือ เขาจะเห็นวัฒนธรรมความอ่อนน้อมถ่อมตนแล้วก็เห็นความผู้ใหญ่เขาก็จะรู้ว่าผู้ใหญ่รักเขาผู้ใหญ่ที่นี่รักเด็กมาก ก็เขาจะให้คือเด็กบางทีฟังเทศเขาได้ไม่ได้แต่เขาก็ซึมซับไว้ ทุกๆวัน จะไปพบหลวงพ่อด่วนด้วยค่ะ2 วันท่านก็จะเทศเขาจะจำได้นะคะบางที
ค่ะ อืม
เขาจะซึมซับไปบางทีเขาพูดไม่ได้แต่เขา จะมีความรู้อยู่ในตัวเขาก็คือ เขาก็จะเหมือนปลูกฝังเข้าไปตั้งแต่เล็กๆเนี่ยดีกว่าที่โตแล้วเขาก็จะ ไม่เหมือนกันค่ะเข้าใจว่าถ้ามาตั้งแต่เล็กๆเนี่ยเขาจะได้มากกว่าที่มาโตแล้วค่ะ เหมือนกับไม้อ่อนตัดง่าย
ค่ะแล้วตัวแล้วครูติ้วได้มาดูแลเด็กครูติ้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็อยากให้เด็ก คือเคยสอนสัมมาสิกขานี่ม.1 ถึงม.6 เนี่ย พอสอนเสร็จเนี่ยเขาจบม.6 ไปเขาไปไกลมากเลยเขาไม่ค่อยสัมพันธ์กับเราเท่าไหร่ แต่ถ้าเด็กๆเนี่ยคือ เหมือนกับเราเลี้ยงเขามาตั้งแต่เด็กๆจนโตถึงเขาจะจบม.6 ไปแต่เขาก็เหมือนกับลูกหลานเราอะค่ะมาเลี้ยงอันนี้ก็เหมือนกับเขาก็เป็นลูกเป็นหลานคืออยู่กับเขาแล้วก็ให้ความรักเขาไปเยอะๆเนี่ยเขาก็จะได้รับความรักจากเราเขาก็จะรู้ว่านี่คือบ้านเขานี่คือพ่อแม่ของเขา แล้วก็เป็น หน่อเนื้อเชื้อไขของเราด้วยอนุบาลเนี่ยยิ่งมาเล็กๆยิ่งมาคลอดที่เนี่ยก็คือเขาตั้งใจจะมาเกิดอยู่ที่นี่อยู่แล้วก็คิดว่าคืออันนี้เป็นบ้านของเขาเราก็เป็นส่วนหนึ่งเป็นผู้ช่วยคือสามารถดูแลเขาได้เป็นเพื่อนเขาได้ก็ถือว่าเราได้ทำในสิ่งที่ดีแล้วก็รักเด็กค่ะ ก็เคยเป็นเด็ก
คือแดนโลกแดนวัวบูชา นาของสร้างสรรค์ ถิ่นบัวขาวพราวอยู่ สู่แสงตะ วัน พวกเรามุ่งมั่น มารวมพลัง สร้างสรรค์คมใหม่ คือชุมชนพุทธ
มันก่อนไงเพลงนี้มันนานแล้ว
อันบริสุทธิ์
นี่มันยังใหม่
เป็นพลาดอน มีศีลเป็นพร นำชีวิต ที่สดใส มีความเมตตา เข้าอยู่เป็นผู้อภัย พวกเราซึ้งใจ เป็นชาวหินฟ้า
ซอยนี่ไงเลี้ยวซอยนี่
นาวาบุญนิยม
เลี้
จงคนนี้หรือ
ยวซอยนี้เขาเลย
คือมาลีที่นาหิงพระ นามราชธานีอโศกโลกอันสุขสม โอวาแม่มูล
ร้องตาม ร้องตามเพื่อน
ร่วมสายเลือดเราชาวบุญยม พวกเราชื่นชม มีบุญพามา พบราชธานี
ได้
จับมือภูมิได้
เออไป
จับมือภูมิได้
เอาบัว
โอ
มัน้ บัวมาจับนั่นได้
คือเต็ม ถนนเลยเหรอ
แต่มาต่อจากผู้ชายนะห้ามไป
โอ้นักเลงเต็มถนนเลยเหรอเนี่ย
ต่อได้ต่อได้
ใครอยากจะไปต่ออ่ะ
โอ้โหนักเลงเต็มถนนเลย
อย่าไปจับหลวงปู่นะลูก จับผู้ชายจับผู้ชายจับโมกับเจ้าภูโอเคได้
โอ้โหนักเลงเต็มถนนเลย
แก๊ง
โอ้โห
เยาวชนจะเติบโตไปในทางที่ดีได้ ต้องมีศีลห้าเป็นพื้นฐาน และอยู่ท่ามกลางสังคมสิ่งแวดล้อมดี อันเป็นทั้งหมดทั้งสิ้นของพรหมจรรย์ ที่จะช่วยสร้างสรรค์พัฒนาเยาวชนให้เติบโตได้อย่างเข้มแข็ง สามารถพึ่งตนจนเป็นที่พึ่งของผู้อื่นได้ ดังที่พ่อครูสมณโพธิรักษ์ได้สร้างไว้ให้หน่อเนื้อเชื้อพุทธได้สืบสานศาสนาต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้รายการเยาวชนยุคพอเพียงต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่สัปดาห์หน้า เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
ลูกแรงองอาจพยอง ลอยบินตามฝูงแรงไป ขอบฟ้ากว้างไกลเพียงใด ไม่หวั่นไหว ลูกแรงจะบินตามฝัน โบยบินตามฝูงให้ทัน จะยากเพียงใดฝ่าฟันเผชิญกับปัญหา บินต่อไป ให้สุดใจ บินต่อไป ให้สุดใจ